ไม่รู้เป็นไร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ
หยุดเลย
เราอยู่ที่
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
บ้านพี่นิดนะคะมาเยี่ยมพี่นิด หลังจากไปกินแซลมอนบ้านพี่น้อยนามาตอนนี้เราก็กิน ส้มตำไก่ย่างค่ะ ไม่มีข้าวเหนียวค่ะ
ว่าโอเค
บอกแอปมากเลยค่ะ
ค่ะ
แอปมาก
อันนี้พี่สาวค่ะพี่นิดเจ้าของบ้านค่ะ
Where you gone? I see people.
แอปมาก
ไม่ได้แอปค่ะ ขนาดนี้แอปเหรอคะดูหน้า
ฮะ
<laughs> ไม่ได้แอปนะคะเอ้ยพี่น้อยนา
You cooking?
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะสาหร่าย อันนี้ส้มตำ
ยำสาหร่าย
อันนี้ผักค่ะ อันนี้ขนมเส้น ขนมจีน ขนมเส้น โอ้โคราชเอ้ย
This house
อันนั้นองุ่นนะคะองุ่นรู้จักไหมคะองุ่น ตูดพี่
ทุเรศ
ค่ะ เรา วันนี้เรากินกันแค่นี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กินเพื่ออยู่ค่ะ ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะคะ ไม่งั้นหุ่นไม่เฟี้ยวขนาดนี้หรอกนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ ไม่ได้แอปเลย พี่เนทว่าแอป ไม่ได้แอปเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ
เบื่อจริงๆเลย